และคนที่ห้าครับผอครับ คนที่สี่ก็
ยาขาวเกี้ยงนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางใหญ่ และคณะกรรมการจัดการแข่งขัน และครูนักเรียนที่ทุกคนการแข่งขัน เรียนของศูนย์เครือข่ายสถานโรงเรียนของระดับขับและผู้สาวการแข่งขัน วิ่ง สี่สิบ เมตรเพื่อให้เกิดความพร้อมในการดำเนินการ ได้ให้โอวาท
กีฬาปฐมวัยปทุมหลวงเกมของศูนย์เครือข่ายสถานศึกษาปทุมหลวงแสดงให้เห็นว่าศูนย์ปทุมหลวง ความสามัคคี เย้เอา เอาเอาไปพูดกัน
ช่อไทรทองในบ้านตาลและเปิดไมค์
เอาแล้วครับเอาแล้ว อ่าใครลงเริ่มใหม่นะ
ครับเขียนเขียนแต้มแล้ว ลูกที่สองครับ
เอาแล้วครับ สุดยอดฮะตอนนี้และคนที่ห้าครับผอครับ คนที่สี่ตามมาไกลๆครับ และห้า ถึงกับตีพื้นฮะตอนนี้ตอนนี้ไม่ดูเด็กฮะดูครูอย่างเดียวฮะไปฮะสุดยอดฮะ